สวัสดีครับ ไปไหนกันดาว วันนี้พาดาวมาแคมปิ้งกันนะครับนี่ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงพยาบาล แม่ฟ้าหลวงนะครับผมใช่ไหมดาวไปไปไปบอกไปหน่อย แค่นี้ โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงอยู่ตรงนี้แล้วก็เราขับเข้ามาแล้วเราก็จะเจอนี่เลยนะครับผมนี่ ไปเดี๋ยวเรา นี่บรรยากาศข้างในครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในนะผมว้าว เมื่อเราเดินเข้ามาเราก็จะเจอกับนี่ ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะครับ ตกแต่งด้วยลายธรรมชาติ เดี๋ยว นี่จุดนั่งแคมปิ้งนะผม โหบรรยากาศ นี่ผมถ้าเย็นๆหน่อยพระอาทิตย์ตกหน่อยอันนี้คือออกแบบมาสำหรับตอนกลางคืนเลยนะฮะดาว นี่ไง นี่ ดาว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 นี่คืออะไรเอ่ยโอ้โหนี่ไง อันนี้คือจุดถ่ายรูปอ่ะดาว เยียนหน่อยสิเยียนหน่อยสิอะไรก็ นี่ครับผมอ่ะ นี่ฮะนี่ฮะโอ้ดาวจะนอนตรงนี้ไหม ฮะ ดาวจะนอนตรงนี้คนเดียวไหม เดี๋ยวเราจะให้ดาว นอนตรงนี้คนเดียวดีกว่านะครับอ่ะดาว อ้าว อ้าว นี่ไงโอ้โหบรรยากาศดีนะผมนี่ฮะ โอเคมาดาวมา เดี๋ยวเราเดินรอบๆนะผม เดี๋ยวเราไปดูรอบๆไปไปไป ไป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  นี่ไง นี่ผมโอ้โห ชิงช้าก็มีนะ ตรงนี้ นี่ชื่อร้านนี่ไงฮะ เป็นไงเป็นไงไปด้า โอ้โลโก้นี่สวยดีนะ นาน ฮะ มีบรรยากาศในร้านเนาะ ตรงนี้มีปืน sniper ด้วยนะผม <laughs> นี่ไง โอ้โห เอ้ย นี่อันนี้มุมห้องน้ำครับผม ห้องน้ำดาวไปไหม นี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราไปขี่ชิงช้ากันดีกว่า นี่ เรามาดูนะว่าดาวจะขี่เป็นหรือเปล่า มา โอ้โห ไม่น่าได้เนาะ สูงมากเลยครับผมนี่ ดาวก็เอื้อแล้วเอื้อแล้วฮ่าฮ่า ฮ่า ดาวไม่เล่นชิงช้านะผม ดาวเล่นอะไรเอ่ย <laughs> มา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  มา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  นี่ ตรงนี้เราสามารถนั่งชิลได้เลยนะผมนี่ฮะ นี่ไง ไป ตึกก่อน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  ไป เอาด ตอนนี้เราก็ เดินเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันไปกินกันไปกินกันนี่ นี่ มา นี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามากินกันนะผม เดี๋ยวจะให้ดาวกินมะนาวนะฮะมานี่ไง นี่ ได้สั่งผัดซีอิ๊วแล้วก็น้ำยังไม่มาเนาะ อ่ะดาวมา อ่ะมาอ่ำ <laughs> เปรี้ยวไหม อ่ะ อ่ะ ไม่กินนะครับผมเดี๋ยวกินเฟรนช์ฟรายกันดีกว่าเนาะตอนนี้ร้อนอยู่เนาะ อ่ะมา อ่ะมา ไข่